วัสดีครับพี่น้องวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาขายเสื้อนอกจากเป็นศิลปินแล้วก็ยังเป็นคน
สามเดือนแล้วเบิ่งกันอยู่
ขายของขายเสื้อของของมาพี่น้องตัวละสามร้อยกับเสื้อน้องอุ๋งอิ๋ง
สามร้อยจ้ะ
สามร้อยบาท
สามร้อยเก้าสิบจ้ะ
บอกเลขบอก
สองร้อยสองร้อยเก้าสิบ
บอกเลขบ่จ้า
เบอร์ S เบอร์ M สองร้อยแปดสิบเบอร์ L เอ็กซ์ แอล สองร้อยเก้าสิบให้พ่อไปแล้วนี่ไงคะนี่ค่ะลายเซ็นนี่จ้ะพ่อนี่อุ้งอิงนี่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 
ปากกาคนละปากกา
อ๋อนน
ครับพี่น้องครับ
มันต้องออกมา
พี่หวานคุณแม่จะถ่ายรูปกับน้องด้วยหน่อยคุณแม่จะยิงจะไปสอบประหลัดมาสั่นว่า
เมื่อกี้น้องถ่ายอยู่ข้างหน้าอยู่ปะ
สวัสดีค่ะที่ก่อนก็ได้นะคะโอเคมาขอโชคคุณแม่จะไปสอบท่านประหลัด
เรียบร้อยค่ะ
มีหวังนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโชคสมหวังนะคะจะไปรับได้ทุกหมองนะคะขอบคุณค่ะ
คุณแม่จะสอบประหลัดค่ะพี่น้อง
ดีใจแล้วขี่รถมายังไง
มาขอ กับอุ๋งอิ๋ง
คุณหมอนค่ะผู้ไทยจากลูกเลยปะ
นี่เป็นความเชื่อส่วน
เดี๋ยวขอให้น้องพักก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเมื่อกี้รับแขกประมาณ
ฟัง
ครึ่งชั่วโมงได้อยู่
สีขาวใส่ยังแคบเลยแหละตามเรียงเราเรื่องนี้ก่อนมันไม่มีเขาไปก่อนฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ร้อนอยู่ในนี้
เห็นเดียวเราจะเราแคบแคบมาก
อุ้งอิงใส่เบอร์อะไร L
เขาได้แล้วสีดำแม่เรายังไม่ได้ปฏิญาณ
สีดำงามสีดำงามสีดำเหมือนบ่เดี๋ยวจะเอาสีดำอีกตัวนึงนะ
พี่มอนเอา
วันนี้แม่นมือเนี่ยแม่นมือนี่เดี๋ยวจะรีบไปเห็นเลยในตอนนั้นบ้าง
เขาก็มาขนของซอยพี่เองจีนะ
น้องโซเฟียมาถึงงานแล้ว
จับแน่
ตัวปลาแฟนไปไหน ครับ นอนยังไม่ตื่นเหรอ โอ้ยเสีย
น้องโซเฟีย
อุ้ยหมาเหรอ
ไปไปเฮ็ดคลิป หนึ่งนาทีคนคือห้าไปคลิปหานาทีคือห้า ไปเฮ็ดคลิปห้า
น้องโซเฟียซื้อ
เอาไม่เดี๋ยว ทำไมตัวใหญ่จังอยู่ในกล้อง อยู่ในกล้องทำไมดูตัวใหญ่จัง
เอายังโอ้ยมันคือก่อนขีดดักต้นไปดม
เออมันความคือยี่หลีอยู่ในกล้องอ่ะยังคนวายอีหลี ในกล้อง
ตัวจริงล่ะ
ตัวจริงก็น่ารัก
น่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารัก
แต่ยังมุดจะมาทำกันบ้านขณะขึ้นมืออื่นไปทำ
ไม่ให้ถ่ายแล้ว
มืออื่นเนี่ยเขาหมดมากแสดงว่า
ไม่ถ่ายผู้หญิง ถ่ายผู้หญิงไม่ได้ถ่ายผู้จัดการ
ไปดู มานี่ตีอะไรบ้าง ไปดู
หมา
ยืดไปนาแต่ในห้าไปนาอีกว่าได้ว่ายืดไปนาว่าน่ารักจังเลย
อุ้ยเสียออกตัว
น่ารักมากเลยหมา
เอาขึ้นกับบ่ได้
เอ่อตัดสัญญาณให้หน่อยตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยวันนี้ตัดให้เลยตัดตัดตัด
อะไรนะครับ
เจ้าพอตอนไหนพี่เดี๋ยวบอกพี่เนี่ย เศร้าบ่หกโมง พอตอนไหนจ้าหกโมง
ตีหากว่า
หอดเกือบ
มือคนมันไหล ทำหมอลำไปยุดมาได้ก่อนจะให้ตายไหมครับยาวยาว่าให้กัน จะไม่กันแอนมันเมื่อพ่อกับ
แม่ปอ แม่ปอ
คือคำว่าเครื่องก็คือมันตั้งใจมันตรงเกินไปนะตรงเกินไปหรือมันเป็นไปเข้ามา ถ้ามี เอาแต่ซ้อมมากตายกูตายขึ้นมากกูไม่ได้ว่าเลยวันนั้นเกี่ยวมันไหม ทั้งทั้งที่เขากำลังเล่นมุกกับพ่อแหลมด้วยวันนั้นน่ะพ่อแหลมคำมอดกับผมยืนอยู่ใช่ไหมมุกมันก็จะส่งไปแต่ละคนก็จะจ่ายไปจ่ายไป แกยืนมั่ว ตายตาย
เอาใหม่สิเอาใหม่เลยค่ะ ได้แล้วฉันได้แล้ว
เอาแบบ
เธอไปเล่นสงกรานต์น้ำมูฉัน
เด็กน้อยแล้วแล้ว
คนมันเยอะ
พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะหยี
เว้ากันเลย
ว่าสุดท้ายก็สร้างแล้วมันนี่ละแล้วศึกษาเสียบทุกคนเท่ากับการเราจะ
เขาเรียน บัดคอยเรียนบ่ได้ส่งมาหาข่อยก็ได้ข่อย
เขาห้ามเล่นน้ำบนเวทีเลยหยี
ผู้เจ้าเรียนหยังก็เรียน
ก็ช่าง
หันมาข่อยข่อยสังเกตสังเกตก่อนเพื่อนข่อยเว้าก็ได้เป็นมือแรงเนี่ยมือที่ตื่นในเบิ่ง
แม่ฮะ
ที่นี่บัดนี้เว้ากันเลยตายกูตายเลยบ่ได้เว้าหยังตายเลยบ่นะ จะคล้องเลยที่ตาย
อย่าลืมนะ
เอามันคือบ่ไป
เออ
ฮะ มันย่างออกไปเอาเดี๋ยว
มันจะเปลี่ยนได้มันบ่พอเรียน
มีไวไฟปะ
หันมากับตื่นซื่อๆนี่มันบ่เป็นหยังนี่ไปบ่เว้าก็ได้สิไปเบิ่งแม่เรียนเบิ่งคนบ่หัว
อยู่ใจ ไกลปะ พี่มาหาก็ได้พี่พาไป
หัวเขียวเหียงเที่ยสำหรับคืนนี้นะครับ
เดี๋ยวแหงยังไม่ได้หัว
ฮะ
อ่าแล้วก็
ถ้าอาจจะปากไม่ได้หัว
จอบพอดหมองนะจี
นี่อยู่ในวัดนี่แม่ รหัส A A ตัวเล็กแล้วก็หนึ่งถึงเก้า
ไม่อุ้งยิงจะเล่นด้วยเหรอ
A ตัวเล็กหนึ่งถึงเก้า
เล่นตลกเขากำลังประชุม
ไม่คืออย่าง ซื้ออย่าง
จะเล่นกับเขาด้วยเหรอ
เดี๋ยวน้องประชุมกับบอสก่อนครับพี่น้อง
พวกไงมาได้ มาจะใส่อีกใส่กูไปใส่เอาหมามาพวกกูไปเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก็ขาด
บอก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 
โอ้
เป็นว่าเป็น ว่ายศมาเลยเสือมันกับขึ้นแล้ว
ว่าพอกับขึ้นกับมึงขึ้น
โอ้ยเดี๋ยวขออันนั้นนี่แม่นี่แม่ สั้นหรอสั้นที่เสือมันกับขึ้น ก็ขึ้นแล้ว ขึ้นกระดูกหักไปแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวสองมือนี่ยึดไปก่อนเอาเวลานี่เพราะว่าเขาเรียนสตอรี่ร่วม แต่นั่นคือร่วม แม่นที่ว่าเรื่องเรียนนี้นี่ละ ร่วม พอแล้วกับข้าวตัดพวกเขาให้มันจันเขาเขา เมื่อเขาไม่ต้องไปต่อยทั้งเทียนถูต่อยคือมันเล่นคือเล่นเกินไปไหมคือมัน คือว่าเล่นนี่
โอเคครับพี่น้องให้น้อง บอส
นั่งเบิ้งเลยเบิ้ง เอามันใส่กางเกง
ไหนไหนแล้วข้างหน้ามันเป็นยังไงอ่ะ
นี่ไง เนี่ยเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าไอ้ตัวที่พับแบบมันจะอยู่ข้างหน้าแล้วตัวที่มันใส่ข้างหน้ามันมาข้างหลัง มันใส่กางเกงปีน ไอ้บอหลุดใจไอ้ที่ไหนเขาถ่วงเต็มอยู่ อันคาดมันอะมันอยู่ข้างหน้าแต่มันเอามาอยู่ข้างหลังข่อยก็ว่าอยู่มันนั่งเหมือนอันข้างหลังมันย้อนลง
เป็นตัวเน็ตค่ะ
โอเคครับพี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องวันนี้มีอุ๋งอิ๋งสตอรี่ อี พี สองอีกมือหนึ่งค่ะมือนี้มือสุดท้ายครับพี่น้อง ฝาก วันนี้มีเซอร์ไพรส์พ่อการชัยจะเป็นนักข่าวคู่กับป๋อมแป๋มเพราะว่าพ่อคำมอดลาครับพี่น้องมีสตอรี่ อี พี สองค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง